สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำนะคะ ดอกไม้ที่ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะ เพื่อนๆปลูกง่ายนะคะ เพียงแค่ใช้กิ่งพันธุ์นะคะ ในการปักชำนะคะ ก็จะได้เป็นทุ่งดอกไม้สวยๆนะคะ สีเยอะๆแบบนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นกิ่งพันธุ์ของแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เพื่อนๆแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยสามารถปลูกคลุมดินนะคะ ปลูกเป็นแปลงหรือว่าปลูกลงกระถางแล้วก็แขวนก็สวยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะปลูกดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เรียกว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ กิ่งพันธุ์นะคะที่สวนมีจัดจำหน่ายจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ เพียงกิโลกรัมละ100บาทนะคะ เพื่อนๆ1กิโลก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อยู่ในถาดนี้นะคะ สามารถปลูกได้แปลงใหญ่นะคะ หรือว่าปลูกใส่กระถางก็ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อดอกไม้กิ่งพันธุ์นะคะ สามารถทักทายน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095 ค่ะ 219 7328 หรือว่าแอดไลน์หรือว่าจะส่งเป็นข้อความก็ได้นะคะ นี่เลยสวยมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ